รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผม Daniel Fraser ครับ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ตอนนี้แดเนียลอยู่ที่ชุมชนจันทบูรณ์จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งชุมชนในประเทศไทยที่เก่าแก่ที่ยังมีเสน่ห์เป็นอย่างมากครับ แน่นอนจะมีอาหารของกินแบบโบราณโบราณเอาไว้ ซึ่งผมจะลองไปดูว่าชุมชนจันทบูรณ์มีอาหารอะไรบ้าง อันนี้เป็นอะไร ขนมอะไร
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นวุ้นหน้านี่เป็นขนมเทียนแก้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ อันนี้คือมันคล้ายกับ ป้าจ๋าช็อตป้าจ๋าตัวเล็กๆใช่ไหมครับ
เรียนในขนมเทียนแก้วค่ะ
อ๋อขนมที่ป้าเป็นคนทำเองเหรอครับ
ค่ะ
ขอลองชิมได้ไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็นแบบมัน
อร่อยไหมคะ
หวานแสดงว่าจะมีมะพร้าวหรือเปล่า
ค่ะ
มีอะไรข้างในที่มันเป็นไส้เป็นถั่
เป็นไส้ถั่วค่ะไส้ถั่วเขียวค่ะ
วอะไรครับ มันกำลังทำอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะกำลังทำอยู่ค่ะ
นี่ ผมขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ยุบ ข
ค่ะ
อนั่งหน่อยขอนั่งนี่ได้ไหมครับ
นี่เลยค่ะนั่งเลยค่ะ นี่แป้งอันนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นแป้งเท้ายายม่อมค่ะ
เดี๋ยวขอลองชิมก็มีเท้าแบ่งเท้าแล้วก็ย้ายมอม
แป้งเท้ายายม่อม
ย้ายมอมม่อมย้ายไปไหนครับ
เพราะว่า <laughs> ก็เขาตั้งชื่ออย่างนั้นอ่ะ
อ๋อนี่อร่อย
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็
แล้ววิธีการทำกันยังไงครับ
จับมารวมกันเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเข้าไส้อย่างเงี้ย
แค่นี้ โอ้ง่าย
อย่างเงี้ย
ง่ายมากเลย ต้องเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ทำไมครับ
ค่ะ ก็ให้มันตั้งอยู่ตรงแล้วมันจะได้สวยค่ะ
ผมขอลองทำได้ไหม
ได้ค่ะ
กับมือ ทำไมมันไม่ออกเลย เป็นก้าวหรือเปล่าโอเคได้แล้ว หอมจัง
ทำ
ฝากไว้แล้วก็ มุนไปนิดหนึ่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นทำไมทั่วแตก ทั่วแตกทั่วแตกทำไม ผมบีบเลย
ห่อใหม่เลยค่ะ
ผมใหม่
ต้องเอาเข้าไปใหม่
จึง ได้แล้ว แล้วก็จะเอาวางไว้ได้ไงนี่คือปัญหาเพราะว่ามันติดกับนิ้ว
ค่ะใช่วางไว้
แล้วก็ถ้าช่วยเอานิ้วนี้ช่วย
<laughs> ทาน้ำมันหน่อยค่ะ
มันไม่ช่วยแล้วก็เอานิ้วนี้ช่วย อ้าวมันติดอันนี้ด้วยแล้วจะทำยังไง
<laughs> อย่างนี้ค่ะ
อ๋อมีน้ำมัน
ต้องมีน้ำมันหน่อยค่ะ
เอาไงเราจะห่อของผมโอเคแบบนั้น
แล้วก็ไปอย่างนี้
แล้วก็คลุมแล้วก็คลุม
แล้วก็ คลุมอย่างนี้
ไว้เฮ้ยมันออกมาทำไม <laughs> ออกมาทำไมอย่างนี้ คนใหญ่ ซึ่งผมไม่ยอมแพ้กำลังจะดีแล้วกำลังจะดีแล้วโอ้ my god Daniel ทำได้ ได้แล้วโอ้ตายมันออกมา ในระหว่างที่แดเนียลนั่งทำขนมเทียนแก้วผมก็ได้เจอกับแฟนคลับที่น่ารักที่สุดในโลกครับ เดี๋ยวน้อง ชื่ออะไรครับสารพัด
วรพลครับ
วรพลน้องวรพลทราบไหมครับว่าชื่อผมชื่ออะไรครับ
แดเนียล
แดเนียลสุดยอดแล้วก็รายการที่ผมกำลังถ่ายอยู่คือชื่ออะไรครับรายการชื่ออะไร
รายการหลงรักยิ้มครับ
เขารู้ชื่อรายการด้วยไฮไฟว์นะครับวรพลได้แฟนคลับสุดยอดเลยใช่ชอบเยี่ยมเดี๋ยวมีของขวัญ เอาไปหมดเลย เอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะห่อกลับบ้านเอาไปทางนี้เอาไปทางนี้ ฝรั่งอย่างแดเนียลก็ชอบเดินในชุมชนเก่าแก่โบราณแบบนี้เพราะว่ามีตึกเก่า บ้านเก่าที่แสดงถึง วัฒนธรรมหลากหลายอย่างที่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
มาทำอะไรครับมาทำอะไรที่นี่
มาถ่ายรายการวันนี้เหรอ
ใช่มาถ่ายรายการตอนนี้เลย
ว่าอายค่ะ
โอ้ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเราถ่ายเกี่ยวกับชุมชนเก่าแก่อย่างนี้ที่น่ารัก ชอบมาก
น่ารักตลอด เห็นแล้วก็จำได้ ดูตลอด
ครับขอบคุณครับ thank you เห็นไหม ชุมชนโบราณเก่าแก่ก็มี เสน่ห์นะมีชาวบ้านที่แบบยิ้มแย้มเขาจำแดนเขาได้ด้วย Head Solid BKK ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่น่ารักดีนะ แดเนียลเดินเข้าไปที่อีกร้านขนมร้านหนึ่งนะครับร้านขนมแม่กิมเชียเจ้าเก่าและแม่กิมเชียสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแดเนียลครับซึ่งก็เป็นขนมโกแม่
แม่กิมเซียคือขนมโกแบบนี้นะคะ
กิมเชีย อันนี้คือขนมโกครับ
ลองชิมไหมคะ
ขนมโก รสชาติ มันแห้งแล้วมันฟาดๆนะครับต่อไปมีขนมอะไรอีกครับ
มีขนมหยกมณีค่ะ
ขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้อร่อย มันหวานหวานแล้วก็มันเค็มๆด้วยนะเดี๋ยวมัน
ค่ะอันนี้เขาเรียกสัมปันนีค่ะ
อันเป็น ปัดต้อยกินเป็นเพื่อนกันคนละอัน
ค่ะ
ปะ โอ้อันนี้อร่อยมากกินได้แบบง่ายๆเลยอร่อย ต่อไปมีอะไรครับ
ถ้ามีกลีบลำดวนค่ะ
เพราะว่าลำดวนเนี่ยเป็นดอกไม้ใช่ไหมครับ
เป็นดอกไม้ป่า
อ๋อเป็นกลีบดอกไม้เป็น petal เป็น flower petal ของแต่ลำดวน petal flower อันนี้คือกลีบลำดวน
ค่ะ
ขอลองชิมได้ไหมครับ
ได้
โอ้ เหมือน ที่บ้านผมเราเรียกว่า shortbread มันแบบขนมของสกอตแลนด์ที่มันคล้ายๆกับขนมปังแล้วก็มีน้ำตาลมีแป้งที่ทำมาจากข้าวโพดโกโบราณชิมแล้วมีสัมพนีชิมแล้วกลิ่นลำดวนชิมแล้วโยมณีชิมแล้ว
นี่
แล้วก็อันสุดท้ายที่ผมยังไม่ชิมคือขนม ลืมกลืน ขนมลืมกลืนลืมขนมอร่อยถึงแบบเราลืมกลืนหรือเปล่าวันนี้ขายไหมครับ
วันนี้ไม่ได้ขายค่ะ แต่ทำเอาไว้พรุ่งนี้ขาย
ขนมลืมกลืนทำกันอย่างไรครับ
แป้งที่เรากวนเสร็จแล้วเราก็จะมาหยอด เสร็จแล้วก็มาราดกะทิตรงตัวเนื้อ
มาราด แล้วก็ราดกะทิเรียบร้อยแล้วแล้วกินหรือเปล่า
เสร็จแล้วก็ เอาใส่ถั่วก่อนแล้วก็กิน
อ๋อก็ต้องใส่ถั่ว ผมพร้อมแล้วผมลองทำหน่อยได้ไหมครับ
ลอง ค่ะ
ซึ่งเริ่มแรกจากแป้งที่เป็นเหนียวๆแบบนี้ใช่ไหมครับลอง แต่
ก็สวยนี่นะ
ขั้นตอนแรกผ่านแล้วต่อไปก็ต้องเอากะทิ
แล้ว ก็ใช้เอากะทิหยอด
ก็ต้องหยอดลงไปมันแบบ
หยอดไม่สวยเลย
ขอโทษนะครับคุณป้าอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมทำขนมลืมกลืนสุดท้ายก็ต้อง หยอดถั่ว
หยอดถั่ว
ขนมโบราณอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า
แต่เอานู้นสวยกว่ามั้ง
ไม่ชอบของผมหรอครับ เราจะลองดูลองเปรียบเทียบกันกับที่คุณยายทำเอาไม่ใช่นั้น
อันนี้กินอันนี้ก่อน ลองดู
สอนแบบนี้ง่ายมากเลย
เขาไม่ได้กินอย่างนี้เขากระดกเข้าปากเลย
อ้าว จริงเหรอ
จริง <laughs> เคยไหม
จำไม่ได้ ลืมเนี่ยตลกไหมผมลืมไม่รู้ว่าผมกลืนหรือเปล่ามันแค่มันเข้าปากแล้วก็ลงที่ท้อง อร่อยมาก อร่อยถึงขนาดผมลืมกลืน ชุมชนริมน้ำจันทบุรีนะครับเป็นอีกชุมชนหนึ่งในประเทศไทยที่มีความน่าสนใจมากๆในมุมมองของชาวต่างชาติอย่างผมนะครับ เพราะว่านอกจากบรรยากาศเก่าแก่แล้วก็สถาปัตยกรรมที่คลาสสิกที่สวยงามมากที่มีเสน่ห์นะครับและมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากที่นี่นะครับนั่นก็คือ ไม่มีใครที่นี่ลืมตัวตนของตัวเองเอาไว้แม้ว่าความเจริญมากมายเข้ามาที่เมืองจันทบุรีอยู่แล้วนะครับ ก็หลายคนรักษาวิถีชีวิตแบบเดิมๆมันเป็นสิ่งแบบนี้ที่จะทำให้ชุมชนเก่าชุมชนโบราณทั่วประเทศไทยก็ยังมีเสน่ห์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
สนับสนุนโดยอพท เลิกบุหรี่ชีวิตเปลี่ยนจากสสส.
ตอนนี้แดเนียลยังอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ และผมเดินทางไปที่อีกชุมชนหนึ่งที่เก่าแก่ชุมชนโบราณที่มีเสน่ห์นะครับ อันนี้คือชุมชนหนองบัวนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ ชาวบ้านที่นี่ก็เปิดตลาดขนมแปลก ไม่รู้ว่าขนมคือแปลกหรือคนขายก็แปลก หรือคนซื้อก็แปลก อย่างเช่น ขนมอะไรนะครับ
ขนมหัวล้านค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ถ้ากิน ผมจะร่วงหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่อะค่ะ อร่อย เป็นขนมที่ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวใส่ไส้มะพร้าวกวน เป็นของพื้นบ้านของคนใต้ เดี๋ยวจะลองให้ชิมค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวจะลองดูขนมหัวล้านนะครับ เป็นขนมคนใต้ นี่อพยพมา โอ้โห อร่อยมาก หวานเหมือนรสชาติแบบมะพร้าว
ค่ะ มีมะพร้าวไส้มะพร้าวข้างใน
ที่แบบเหนียวเหนียว มัน ยังมีผมอยู่ใช่ไหมก็เห็นว่าผมของพี่ก็สวยมากเลย
ค่ะ <laughs> ไม่ล้าน
ไม่ล้านนะ อันนี้มาจากขนม อันนี้คือมะเขือยาว มีขนมอ๋อมันแบบผัดไทย มันคล้ายๆกับผัดไทยใช่ไหมครับ ขนมตะไลใช่ ขนมตะไล
ค่ะ
ขอโทษนะครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมเขาเรียกว่าขนมตะไลครับ
ก็ตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าเนาะเขาก็เรียกกันมาแบบนี้แล้ว แล้วเขาใช้ถ้วยแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนกรุงเทพเขาจะเรียกขนมถ้วย
ว้าว แล้วก็ใส่อะไรบ้างครับ
มีแป้งแล้วก็มีกะทิ แล้วก็น้ำตาลอ้อยค่ะ
แป้งกะทิ ผมขอลองชิมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้โห กินได้ง่ายมากเลย ไม่ต้องเคี้ยว มันนุ่มๆ ลื่นเข้าไปในปาก เข้าไปในคอ เข้าไปในท้อง
ค่ะ
อร่อยมาก ตอนนี้บรรยากาศที่ชุมชนเริ่มสนุกแล้วนะครับ ชาวบ้านออกมาขายของเยอะ แล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมบรรยากาศที่มีบ้านไม้มาโบราณที่สวยงามมาก แล้วจะลองไปดูว่ามีขนมโบราณ มีขนมแปลกๆอะไรบ้าง โอเค ผมเข้าไปที่อีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้มันดูนะว่ามีขนมอะไรเยอะแยะ ขนมมากมายที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือข้าวน้ำข้าวตอกน้ำอ้อยค่ะเขาทำจากข้าวเปลือกข้าวเหนียวว่าเอาไปทำปะทุเป็นดอกไม้เขาเรียกว่าข้าวตอกแล้วก็เอามาคลุกกับมะพร้าวกับน้ำอ้อยแล้วก็ปั้นเป็นลูกอย่างนี้หรือลูกระเบิด
กับน้ำอ้อย ลูกระเบิด
ใช่ค่ะ
ลูกระเบิดหมายถึงว่ามันจะระเบิด
<laughs> ระเบิดความอร่อย
ผมขอลองชิมได้ไหมครับ
<laughs> ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
มีกันไก่ไหมครับ มีกันไก่ไหมอันนี้แกะยากมากสำหรับฝรั่งนะครับ
น้องมีความสุข
เห็นว่าคนไทย
แกะเลยค่ะแกะเลยค่ะทดสอบความสามารถ
มัดถุงเล็กๆอย่างนี้เก่งนะ คนไทยจะมัดไว้แล้วก็
<laughs> ที่นี่ผูกให้แกะง่ายนะคะแกะไม่ยากค่ะลองดูแต่บางร้านผูกไม่ให้แกะเลยค่ะ
เดี๋ยว
มี <laughs> ระวังขาดนะคะโอ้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 
เดี๋ยว ลูกระเบิดจะเอาออกมา โอ้เคยกินไหมครับ No ขอลองชิม ครับพี่ครับขอลองชิมหน่อยนี่ขอลองชิม รสชาติเป็นยังไงครับ
หวานหวาน
หวานหวานนิดหน่อยหวานนิดหน่อย
กรอบๆแล้วก็ไม่มีอะไรระเบิด
ไม่ระเบิดค่ะ
โอเคผมอยากให้พี่สองคนนี้กินก่อนเพราะว่ากลัวว่าจะมีแบบระเบิดมีมานะแล้วก็ลองดูว่าเอาดูรอดแล้วโอเคแล้วปลอดภัยแล้วก็ผมลองชิมโอเค
<laughs> อ๋อ อ่า
ว้าว
อร่อยไหมคะ
จากข้างนอกมันดูมันจะกรอบๆแต่
ค่ะ
มัน นุ่ม
ค่ะ
นิ่ม นุ่มๆกินได้ง่ายนะครับอันนี้คืออะไรครับ พี่
ตังเมน้ำอ้อยค่ะจะเหมือนคาราเมลอะค่ะ
ทำไมก็ต้องใส่กระป๋องแบบนี้ด้วยครับ
เพราะว่ากระป๋องมันทนความร้อนถ้าใส่อย่างอื่นแก้วอาจจะแตกม้วนม้วนม้วน
แล้วก็หมุนๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะควักขึ้นมา
ซึ่งกินแบบนี้เหรอครับ
อ่า ค่ะม้วนม้วนม้วนเดี๋ยวย้อยม้วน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 หมุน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 ไม้หมุนไม้ไม่ได้หมุนตัวหมุนไม้
โอ้หมุนอย่างนี้หมุนนี้คิดว่าฮะหมุนตัวหมุนตัวโอเค
เออเออ
โอ้ อร่อย
อร่อย
ชอบมากอร่อยหวานมากเลย เดินเที่ยวต่อไปหาหมอฟันดีกว่า ขอโทษลืมเดินออกไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะน่ารักอย่างเงี้ยฟรีค่ะฟรี
ของที่ผมชอบมากที่สุด
ยินดีจะเลี้ยงแดเนียลค่ะ
ขอบคุณมากด้วยนะครับขอบคุณมากที่เอาลูกระเบิดถุงหนึ่งแล้วก็อ่อนนาน
<laughs> ขอบคุณค่ะ ได้เลยแจกทุกอย่างเลยค่ะแจกทุกอย่างเลย
อันนี้ แล้วก็เอาขนมเผือกนั้นสุดยอดขอบคุณด้วยนะครับ
แจกเลยแจกเลย <laughs> เอาถุงใส่ถุงใส่
เอา แต่เอาไว้เอาทุกก็ได้จะไปเดินเล่นต่อ โอเคนะครับผมเจอร้านขนมอีกร้านหนึ่งสงสัยว่าคนไทยที่นี่ชอบกินขนมมากจริงๆมีขนมเดี๋ยว
<laughs>
นะครับอันนี้แปลกมากขนมเดี๋ยวนะครับ คุณป้าครับผมก็ต้องถามขนม
ค่ะ
<laughs> ลิงมันคืออะไร
สมัยก่อนนะที่หนองบัวเนี่ยเขาไม่มีของขายแบบนี้ต้องทำทานกันเองทีนี้พอนั่งปั้นให้ลูกลูกก็มานั่งเฝ้าลิงก็มานั่งเฝ้าไอ้ลิงก็เอาของมันมาอวดอ่ะ
ครับ ครับ ลักษณะของขนมมันคล้ายๆกับ อวัยวะเพศของลิงหรือเปล่าครับ
ขายค่ะ
จริงเหรอ
จ้ะ
ขอลองดูได้ไหมครับมันแปลกมากเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็หมายถึงว่าใส่อะไรไม่น้ำตาลกับงาใช่ไหมงาโอ้มีช้างด้วยก็มีงาโอ้พูดเล่นนะ
ค่ะ <laughs>
รู้สึกเหมือนลิงเลย รสกินไม่ได้เรื่องลิง โอ้จะอร่อย คุณป้าเป็นคนทำเองเหรอครับ
พี่สาวค่ะ
สวัสดีครับผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
ได้
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อมะลิ
ชื่อมาลิป้ามาลิป้ามาลิจะสอนวิธีการทำเราก็ต้องหมุนหมุนหมุนใช่ไหมครับครับ
ใช่ค่ะ
ครับแป้งทำมาจากอะไรครับ
ข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำ
ใส่ลงไปแล้วก็ต้องเดือดต้มนานเท่าไหร่ครับ
ต้มให้มันสุก มันลอยก็ตักนะตักไปคลุก มะพร้าว
แล้วก็เราแค่เอามันเป็นวงกลมอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ
ลักษณะนี้คนไทยเรียกว่าอะไรหมุนหมุน
หมุนหมุนอันนี้เล็กไป
ถ้างั้น เล็กไป
ต้องเอาอีกหน่อย
ขณะที่เราต้องการเป็นแบบนี้อันนี้อาจจะเป็นเด็กอันนั้น
อันนั้นเพิ่งเกิด
เป็น ป้าเป็นคนพูดเองผมไม่ได้คิดผมไม่ได้บอกผมไม่ได้พูดอะไรนะครับ โทษนะครับอันนี้เป็นขนมอะไรครับ
คือขนมพับพายค่ะไส้ข้างในจะเป็นถั่วกวนนะคะจะไส้ถั่วจะทำเหมือนลูกชุบอะค่ะเป็นขนมไทยอีกอย่างหนึ่งในขนมโบราณติดใน1 ใน 10ขนมไทยโบราณที่หาทานยากค่ะ
เขาลองดูได้ไหมครับเอ้ยอันนี้มันคล้ายๆกับขนมโบราณที่ผมเคยเห็นอยากลองดูอ่ะขนมพระ
ได้ค่ะ ใช่ พระพายค่ะ
พาย พระพายจะเป็นยังไงครับ อร่อย
อือหือ
หวาน
จ้ะมันจะหวานมันอยู่ในตัวเพราะว่าขนมชนิดนี้มันจะเป็นขนมซึ่งคนไทยสมัยก่อนใช้อยู่ในพิธีขันหมากอะค่ะพอมันเป็นขนมงานแต่งงานนะคะ
ถ้าเรากินด้วยกันเราก็ต้องแต่งงานกันใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นนะคะ <laughs> ได้เลยค่ะ
โอเค ผมขอไปดูในครัวได้ไหมครับว่าทำกันยังไง
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ปกติทำคนเดียวเหรอครับหรือทำกับแฟน
ทำกับแฟนค่ะ
ทำกับแฟนแล้วก็คุณยายโอ้สวัสดี
จ้ะ เอา
สวัสดีครับผมอันนี้แฟนเหรอครับสวัสดีครับขอโทษด้วยขอบคุณมากครับแล้วผมเข้ามาเรียนรู้เท่านั้นนะครับเรียนรู้ถึงแบบวิธีการทำขนม
ค่ะ <laughs>
เขาจะโกรธผมไหม
ไม่โกรธแล้วค่ะใจดี
โอเค เริ่มทำอะไรครับ
เริ่มแรกเราก็หยิบแป้งเลยค่ะ
เริ่มจาก หยิบแป้งเอาขอเป็นเอาเป็นสีม่วงนะครับชอบสีม่วงเลย
ต้องการสีอะไรคะอันค่ะได้เลยค่ะ บี้ออกมาคลี่ให้เป็นแผ่นค่ะ
โกรธไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้ต้องใส่ไส้ก่อนค่ะโอ้
โอ้ใช่แล้วก็เอาไส้ที่เป็น
จ้ะ
ถั่วเขียวกวนๆกับน้ำตาล
จ้ะ ใช่ เสร็จแล้วเราก็ห่อ
แล้วก็ห่อเอาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บ นะครับ
โอเคอันนี้เราก็คลุกแป้งนิดนึง คลุกไปอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ไม่ต้องขยะอย่างนั้นถ้าก็เรียนรู้ได้ไงว่าวิธีการทำขนมแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็คือว่ามาจากรุ่นคุณปู่คุณย่าค่ะ
ทำไมมีหลากหลายสีอย่างนี้ครับ
หลากหลายสีก็เปรียบเสมือนการอวยพรคู่บ่าวสาวด้วยอย่างสีเขียวนี่ก็จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์สีเหลืองนี่ก็จะเหมือนความอบอุ่นสีชมพูคือความรักทุกสีผสมกันจะทำให้เรารักกันมั่นคง
สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วการที่แดเนียลได้มีโอกาสที่ท่องเที่ยวที่ชุมชนหนองบัวจังหวัดจันทบุรีนะครับผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นประสบการณ์ดีมากๆครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่ลองชิมขนมแปลกขนมโบราณโบราณเอาไว้นะครับแล้วก็ภาพที่น่ารักนะครับคือแบบเขาเลือกที่จะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะอนุรักษ์เอกลักษณ์ของเขาเอาไว้เรื่องราวทั้งหมดสำหรับมุมมองของแดเนียลชาวต่างชาติอย่างผมมันทำให้ชุมชนแบบนี้ในประเทศไทย เท่มากๆครับ
สนับสนุนโดย แตงโมทัวร์ โรงแรมริมน้ำกลางจันทร์
โอเคนะครับเราเดินทางออกจากเมืองจันทบุรีแล้วนะครับแต่แดเนียลรู้สึกว่ายังไม่อิ่มนะครับเรากำลังจะกลับบ้านแต่ก่อนเข้ากรุงเทพเราแวะที่ชลบุรีแล้วก็เข้าเมืองพัทยาที่นี่ก็ยังมีชุมชนโบราณที่เก่าแก่ที่สวยงามมากนะครับคือชุมชนนาเกลือนะครับวันเสาร์อาทิตย์เขาเปิด ถนนคนเดิน แดเนียลคงหาอะไรกินเยอะมากๆมายนะครับเดี๋ยวจะลองไปดูว่ามีของกินอะไรพิเศษของที่นี่นะครับโอ้มีไส้กรอบแล้วก็ ตกลงครับโทษนะครับอันนี้เป็นอะไรครับเป็นขนมหรือเปล่า
ขนมเปียกปูนกะทิสดค่ะ
ขอลองดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ขนมโบราณของชุมชนนาเกลือ
อร่อยมากค่ะ
I love wet cement อร่อยมาก เปียกปูนชื่อตลกแต่อร่อยขอบคุณครับ
30 บาทค่ะ
อ้าวขอฝากไว้ก่อนดีกว่านะครับอ้าวพูดเล่น
ไม่เป็นไรค่ะไม่เอาค่ะขอเบอร์โทรได้ไหมคะ
ได้นี่นอนนี้เรากำลังจะพูดสนุกเลย อ๋อมีขนมจีนด้วย ขนุนแจ็คฟรุตขอโทษนะครับพี่อันนี้คืออะไรครับ แกงลอน อันนี้คืออะไรครับ ว้าวเข้ามาดูอันนี้พามานี่ อันนี้
ช่อม่วงจีบนกพวงชมพูค่ะ
เชื่อว่าจะเป็นขนมใช่ไหม
เป็นของว่าง appetizer
ผมขอกินหน่อยได้ไหมครับโอเคลองชิมนะครับ รสชาติอร่อยนะครับมีเครื่องเทศ มันเค็มๆทำไมเลือกที่จะทำขนมหรือแบบของกินของโบราณที่นี่ด้วยครับ
เพราะว่าอยากอนุรักษ์ขนมไทยค่ะ
ชอบมากผมรักสองคนนี้เขาอยากจะอนุรักษ์ของดีของคนไทยเอาไว้
ใช่ค่ะ
Me too ผมด้วย แล้วร้านนี้ก็ดูมันเป็นขนมมันคล้ายๆกับที่บ้านผมที่เราเรียกว่าโดนัทคนไทยเรียกว่าอะไรครับ
ขนมวงค่ะ
ผมขอลองชิมได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะได้
โอเค โอเคฮ่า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  ฮ่า โอ้โอ้ยก็ อ่ะอ่ะ โอ้โอ้ คนไทยกินแบบนี้เหรอครับ
ค่ะ กินทีละนิด
อยากให้พี่กิน
กินทีละนิดค่ะ
อยากลองดู
ขอกิน
เอาทั้งหมดเลย เอาหมดเอาหมด เอาหมด
กินไม่หมด ต้องกินอย่างเงี้ย
เอาหมดเอาไม่ ลองชิมไหมครับเอาชิ้นเดียวแต่ผมจะมีคำแนะนำครับระวังเพราะว่ามันร้อนนิดหนึ่งเอาปากเอาทั้งหมดไม่ใช่พี่ครับเอาทั้งหมดเลย เจ้าของร้านนะครับบอกอ้าวได้แล้ว อันนี้เป็นกลายเป็นวัฒนธรรมเห็นไหมวัฒนธรรมมันเกิดจากอย่างนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> การมาเดินทางท่องเที่ยวที่ชุมชนโบราณแบบนี้ในประเทศไทยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากครับเพราะว่าจะเป็นโอกาสที่เรียนรู้แล้วก็เห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทยสมัยก่อนที่หลายคนยังอนุรักษ์รักษาไว้ แล้วเราจะเห็นถึง เอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของแต่ละชุมชนที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วผมเข้าใจว่าสมัยนี้หลายคนอาจจะมองเห็นว่าสถานที่โบราณหรือของโบราณอาจจะเป็นสิ่งที่ ล้าสมัยหรือสิ่งที่เชยเลยนะครับแต่ ถ้าเรามองจากอีกมุมหนึ่ง เราจะไม่ลืมนะครับว่า สิ่งโบราณแบบนี้ จะเป็นพื้นฐานของชีวิตของเราในอดีต และในปัจจุบัน และในอนาคตด้วยนะครับ มาทำอะไรครับ มาถ่ายรูปกับคุณยายเหรอครับ
ถ่ายรูปกันเนี่ยหน่อย
โอ้ คุณห่อขนมเทียนแก้วเป็นไหม อยากลองไหม
ไม่เป็น
มันกลายเป็นไข่เหนียว มือผมสะอาดครับ ไปล้าง <coughs> นี่เราไอ้ปะวะมีคนทำกะเพราไก่มีคนทำกับข้าวอยู่ไหวไหมไหวไหมครับ
ไหวไหว